บี
ไป
ขอเข้ามาก่อนมา
แชร์ก่อนดี กดแชร์
เฮ้ย เหี้ย
อะไร
อะไรวะน่า
มาจากไหน
ไอโอ๊คปาทำไม
ไม่รู้ไม่ได้ปลา
ไอโอปลาทำไม
ยังไม่ได้ถือเลย
โอ้ยโอก้าเว้ย
ไอ้ขี้เอาดีๆ
โอ้ยโคตรเจ๋งอ่ะปลาเลยอ่ะ
เอ้า
เฮ้ย เงาผ่านหัว
อะไร เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วขอกดแชร์ก่อน
ไอ้โอ๊ค ไอ้โอ๊คเอาดีๆ
ยังไม่ได้ปลาเลย
ดี
เข้ามาแล้วแชร์ให้หน่อยนะครับนะแชร์ให้หน่อยนะทุกคนแชร์ให้หน่อยขอคนละ1แชร์นะครับนะโอ้โหในโคตรชัดเลยอ่ะมันเป็นเงาลูกมันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอ่ะเบลอเลยอ่ะ เอ้า
นี
ไอ้โอ๊ค
่ อุ้ย โดนกระถางทูบเขาก็ได้
รู้เสียงเรา
ดีๆนะ
เฮ้ย เฮ้ยมาอีกแล้วว่ะบี
อะไร ถึงเจอ
ใครมาจากตอตอนะครับนะใครมาจากตอตอนะครับนะกด1ให้หน่อยนะครับนะแล้วก็
เข้าไปแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะคะกด แชร์ ว้า
บีทำอะไร
กดแชร์อยู่
เฮ้ย
โอ้เดินไปดูดิ
โอ๊คไปดูดิปีนขึ้นไปดูโอ๊คปีนขึ้นไปดู
น่ะตรงซอกนั้นน่ะ ให้มันเดินซอกนู้นก่อน
เดี๋ยว
มองขวามือดิ มองขวามือ มองล่าง ข้างล่างตรงหน้าคุณน่ะ เอาไฟไปไหนอะ
ข้างหน้ามึงไงคืออะไรโอ๊คดูดิ
ข้างหน้าอะคืออะไรเปิดดูดิ
โอ๊คดูดิ
จับดูน่ะในกระป๋องอะคืออะไร
อะไร ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อน
กระป๋องที่หาย
ห่ออย่างนี้
อะไรนะ
อะไรอะหอยคืออะไร
ห่ออย่างนี้
ชัดเหรอ
ไม่น่าถาม
ไม่ได้ มันคืออะไรวะ
ไม่น่าจะเป็นคำถามขึ้นมาได้นะเนี่ย
มันคืออะไร
โอ้โห อยากรู้ว่าโอ้โห
ไอ้โอ๊คงาผ่านหัว เอ้าไอ้เหี้ย้
แล ว
มาอีกแล้ว
อันนี้ให้ใครไหว้
ฮะ
จะให้ใครไหว้
ไอ้โอ๊คไงไหว้ไปเลย
ไหว้ก่อนเนี่ย
ไหว้ก่อน เอาไหว้น้องเลยโอ๊ค ไหว้อย่างนี้ก็ได้ ไหว้อย่างนี้ก็ได้
จุดเทียน
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับนะสวัสดีครับนะครับนะ
เทียนก่อนก็ได้
สวัสดีนะครับนะสวัสดีตามด้วยชื่อได้หน่อยนะครับนะ
เทียนตั้ง
โอ้ยบีขึ้นไปลุยข้างบนเลยไม่ไหวอ่ะ
เอ้ามึงเอาหัวเข้ามาทำไม
โอ้ยจะปวดไล่เตะเงาอีกนะฮะกูโถ แทนที่จะขอเข้ามาเขาก่อน
ขอเข้ามาอะไร ก็ไหว้แล้วไม่ได้ตั้งใจ เนี่ยที่นอนอะไรวะงง
เดินไปดูเงาดำเงาดำไม่ต้องไปดูนะครับนะเดี๋ยวมาเองเดี๋ยวมาเองนะครับแล้วเงาดำ
เราดำมันอยู่แถวเนี้ยทุกคน
เงาดำอยู่แถวนี้
ตั้งแต่ TikTok และวนวนวนอยู่แถวเนี้ย
วนไปเนี่ยวนอยู่แถวเราเนี่ย
วายนะ
ก็ไหวดิ เออ
ปีศาจนางหาตัวไหนอยู่แถวนี้นะครับ
เอาเฮ้ยเจ็ดโด
ขอให้มาเห็นขอให้มาเจอ
เออ
อยากจะเห็นอยากจะเจอ
มึงพูดให้มันดังๆหน่อยเอ้ยมาแล้วไอ้โอ๊ค
อะไร
อะไร
เฮ้ยในไหนเห็นเปล่า
ไม่เจอ
ในไหนเห็นเปล่าเมื่อกี้ เนี่ย
เฮ้ย
มีป่า
จุดเทียนอยู่ จุดเทียนอยู่ เอามือไหนไปก่อน จุดเทียนอยู่นะ
ใช่เหรอ
มันมาจากไหน มันร่วงมาจากตรงนี้นะพี่
ลุงอย่างนี้เหรอ
คือเนี่ย มาได้ไงก่อน
โอ้ย บีพี่ว่าบีอย่าขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยดีกว่ามา มันเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นเองเรามาสองรอบแล้วนะ
ก็มาดิ
มาแค่นี้เหรอวะ
เอาดีเอาดีๆ เฮ้ย เฮ้ย เห็นป่ะไอ้โอ๊คเห็นป่ะ บีมาอีกแล้วนะบี บีมาอีกแล้วนะบีโอ้
มาแล้วทำไงอ่ะ
ย
ตรงไหน
ผ่านไอ้โอ๊คเลย
เข้าไปดูเลย
เฮ้ย บีพี่ว่ามันหนักขึ้นหนักขึ้นนะ
เออไปก็ได้ กระโดดลงเลยนะ
ไปไหนอะ
กระโดดลงเลย ให้พี่ออกมา
มาโอ้ถือ
พี่ออกไหมอ่ะ
ลงได้ไหมนั่งอ่ะสุดนั่งลงก่อน
มันสูงอุ้ยอุ้ยพี่
เฮ้ย
เสียงอะไรร้องวะ
บียาบี
โหจะหลุดแล้วอ่ะ
บี ไอ้จับโต๊ะให้พี่บีหน่อย บีเสียงโครง
เสียงอะไรวะเนี่ย
บี
ถอยดิ
จับข้างล่างดิ
พี่จะลงพี่ลงไม่ได้พี่กระโดดลงดีกว่าไหมอะ
วูกระโดดลงได้ไงอ่ะ
เจ็บพี่เจ็บ
อ่ะถือกล้อง
มันโยกอ่ะ
อ่ะ จับให้นะ
โต๊ะมันผูแล้วพี่ เฮ้ย
ได้เลยได้เลยไม่เป็นไรเอาดัน
เนี่ย
ดันอยู่
เฮ้ยพี่จะลงยังไง
เฮ้ย
เฮ้ยพี่อย่าปล่อย
ไม่ปล่อย
เฮ้ยพี่ลงไม่ได้ พี่ อุ้ย
เว้ย
อุ้ยพี่
บีโดนเหรอ
อ๋อ
เสียงอะไรมันลั่นเลย เฮ้ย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 มาอีกแล้ว
เอายอ
โอ้ย
ปักทูนี้ได้หรอวะ
เฮ้ยอย่าไปปักวางไว้ตรงนี้มึงจุดตรงไหนมึงวางนั้น อย่าไปปักไม่เอา
ปากแถวนี้แหละในปากลงขนมก็ได้
ไอ้โอ๊คปีนขึ้นมาข้างบน ไปมึงขึ้นมาโอ๊ย
ยาวเลยนะ ยาวเลยนะ
ขึ้นไป
ฮะ
รอขึ้น
ยาวเลยนะพี่ ยาวเลย
เฮ้ย
เนี่ย
โอ้ยโดนอ่ะ
นี่
โอ้ยโดน
เย้ยกูอีก
ฮะ
วัยรุ่นเต็มเลย
ใครมาดู กู ไอ้โอ๊ค เสียงใคร
ไหนอะไรของ
เออ โอ๊คเอาไอ้เหี้ย ยัง ไอ้โอ๊ค
หวานเจี๊ยบ
ไอ้โอ๊คไอ้เหี้ยไม่เอา มึงทำเป็นเล่นไอ้โอ๊ค ไอ้โอ๊คไอ้โอ๊ค
วะ
โอ๊ค เฮ้ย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 
เฮ้ย
ระวังตก ไอ้โอ๊ค ไอ้โอ๊ค เดี๋ยวก็ได้เรื่อง
มาหน่อยดิ
โอ้ย โอ้ยกูกลัวเงาดำมากเลยโอ๊คเดี๋ยว
เฮ้ย
เอาแล้วไง เอาแล้วไง หาเรื่องไงเอาแล้วไง ทุกคนแชร์หน่อย
เฮ้ย
ได้ไงกูบอกแล้ว
เฮ้ย
หายไปแล้วนะตอนนี้เงาดำหายไปแล้วนะครับนะไม่มีนะครับนะตอนนี้ไม่มีไอ้โอ๊คโอ้โหเฮ้ยมึงแม่งจริงๆเลยชิบหายไอ้บะไลไส้ ไอ้โอ๊คไอ้โอ๊ค ไอ้โอ๊ค เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
อะไรวะมันเชื่อมต่อโอ้ย อะไรวะไอ้โอ๊ค
ไม่รู้เอ็มใครมาโลกเลย
มาแล้วไอ้โอ๊คไอ้โอ๊คมาแล้วไอ้โอ๊ค
นี่ไง
มาแล้ว มาแล้ว ดับไฟ มาแล้วไอ้โอ๊ค กูบอกแล้ว ไอ้โอ๊ค ไอ้โอ๊คไอ้โอ๊คไอ้ กูบอกว่าหยุด มาแล้ว
ก็มาดิ
เหี้ยกูพูดไม่ฟัง
มันเจี๊ยบ ก็มาดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไล่ร้องวะ เฮ้
เฮ้ย
ย นี่ที่นอนอะไรวะเฮ้ย เฮ้ย
กูบอกแล้วไอ้โอ๊คไอ้ระยะกูบอกมึงแล้วไง
เฮ้ย
กูบอกมึงแล้ว เฮ้ย ไอ้โอ๊คเงาดำมาอีกแล้ว
เฮ้ย
ไอ้โอ๊คเงาดำมาด้วยไอ้โอ๊คโอ๊
เฮ้ย
ย โอ้ย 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 ข้างหลังมึงไอ้โอ๊ค
โอ้โห มาให้นี้อย่ามาเลยดีกว่า
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้โอ๊คกูบอกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยไอ้โอ๊ค มึงไม่ยอม กูไม่ได้บอก ไม่ได้บอก ไม่ได้สั่งมึงอย่าทำอย่างนี้มึงดูดิเงานี่หมาไม่หยุดเลย ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นเงาไหมเห็นเงาดำวิ่งไปวิ่งมาป่ะ
ไอเด็กนี่มันดื้อนะ เฮ้ย
โอ้โหถ้ามึงทำอีกนะกูวางกล้องแล้วกูถอยนะกูออกนะไม่เอานะกูไม่ไหวแล้วนะ กูไม่ไหวแล้วนะใครเห็นดันดึกมาหน่อยเลยทุกคนโคตรชัดชัดยิ่งกว่าชัดยิ่งกว่าอะไรอีก
อุ้ย เฮ้ย
เสียงไม่ลง เสียงไม่ลง
เนี่ย มันมาอย่างนี้อ่ะ
ก็มึงทำทะลึ่งไง แชร์ให้หน่อยนะทุกคนแชร์ให้หน่อยนะขอคนละ1แชร์นะ 1,100 คนดูนะครับช่วยกันแชร์ให้หน่อยนะโอ้ยวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไม่หยุดเลย
เนี่ย มันวิ่งอย่างนี้ ยังไม่ได้ดูเลย
ไอ้โอ๊คไม่เอาโอ๊คพอแล้วโอ๊ค ถ้าเงาวิ่งชน
ว้าย
กูบอกแล้วอย่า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  พอโอ้ ข้างหลังมึงอะตลอดเลย
มันวิ่งผ่านเราวิ่งอย่างเงี้ย
เออไอ้โอ๊ค โอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
เอาให้เสร็จเอา ใครเห็นเงาดำนะดันหนึ่งมาหน่อยนะทุกคน เฮ้ยไอ้โอ๊คจะนอนโอ๊ค เงาล้อมมึงอยู่ เว้ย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 
โอ้ย
เป็นไรโอ๊ค โอ๊ค โอ๊คเป็นไรโอ๊ค ไอ้โอ๊ค อู้หมาหอน โอ๊ค โอ้ยโอ้ยบีดูไหลอยู่เปล่าเข้ามาหน่อยโอ๊คเป็นไรไม่รู้ อุ้ยเงาเข้าตัวมัน บี เอ้ย เป็นอะไร
คนลูกหัวผม เฮ้ย ตรงนู้นเลยงงนะ
โอ้ยทั่วไปหมดแล้วไอ้โอ๊ค ไอ้โอ๊ค โอ๊คยกมือไหว้โอ๊ค โอ๊ค โอ๊ค มึงนอนใหม่ได้ไหมมึงนอนใหม่ได้ไหม อีกที ขออีกที ไหวไหม
ไม่เฮียไม่มานอนเองวะสั่งไม่นั่นแหละ
เฮ้ยเร็ว โอ้ย ไอ้โอ๊ค
เฮีย
นอน นอน โอ๊ค นอนโอ๊คโอ๊ค
เฮ้ย
ตันครับตัน เพิ่งจะขึ้นไลฟ์ได้ไม่นานนี่เองนะครับนะ
ใครลูบหัวกูวะ
ใช่เหรอ
เออ
แชร์หน่อยลูกไอ้โอ๊คโอ๊ค
อุ้ย
โอ๊คเอาอีกโอ๊ค โอ๊ค โอ๊ค
เฮียนี่มึงคนมีคนมาดึงผ้า
เออ
เนี่ย
ใช่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยวิ่งเลย
ทันครับทันนะทันนะ พรุ่งนี้ไลฟ์ไม่นานนะครับนะแชร์ให้หน่อยนะครับนะแชร์ให้หน่อย
เนี่ย
โอ๊กลงนอนไหมโอ๊ก โอ๊ก โอ๊กพี่ขออีกทีตอนมึงลงนอนน่ะมันมีเงาดำน่ะปะทะมึงเลย
ใช่เหรอ
เออตรงหัวเลย ที่มึงลุกขึ้นมาแล้วบอกมีคนลูบหัว โอ้ย มาอีกแล้ว
โอ้โหใครทำของเขาเนี่ย
ฮะ
พี่บีทำของหกเหรอ
ไม่ได้ทำ นอนไป
โอ้โห เฮ้ย
ใครเรียก
คนเรียก ถึงจะแกล้งนะฮะ
จอมจะวิ่ง ไอ้โอ้มึง
เฮ้ยเนี่ย เฮ้ย
อะไรมึง เฮ้ยไอ้โอ๊กไอ้โอ๊กเงาผ่านไปผ่านมาเลยโอ๊กนอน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 ทุกคนแชร์หน่อยแชร์หน่อยแชร์หน่อยทุกคนแชร์หน่อยเร็วเร็วเร็วแชร์หน่อยขอคนละหนึ่งแชร์
เนี่ย
ขอคนละหนึ่งแชร์
เหี้ย
นอนไอ้โอ๊กนอนเลย โอ๊ก
อะไร
นอน
ยังไม่ได้มันอย่างนี้เองไม่รู้สึกหรอก
เออ เอาเร็วๆ 1,100 คนดูนะครับนะ
สั่งไม่อย่างเดียวเลยไม่มาทำเอง
เออเอาหน้าไอ้เหี้ยเร็วๆ5 นาทีเร็ว
โอ้โห
ๆ5 นาที
คงตกกระบาลผมพอดีเนี่ย
เออ
ว้าย
อะไรวะ
ปวดเข่า
โดนอะไร โดนอะไรวะ หนึ่งตึ้งเลย
ปลาเหี้ยเต็มหัวเลยเนี่ย
โอ้ นอน5 นาที เดี๋ยวพี่จะเงียบ พี่จะเงียบนะ ได้ยินอะไรอย่าร้องนะ แชร์หน่อยนะครับทุกคนแชร์หน่อยนะ แชร์ให้หน่อยนะทุกคนนะ นกอะไรมาบินวะ เฮ้ย เห็นปะทุกคนเห็นปะเห็นปะ เห็นปะ test วอ test วอ test วอ
Tree.
test วอ test วอ test วอบี โอ้ยมาแล้วมาแล้ว บีโอ้โหไม่ตอบวอด้วย โอ๊กพอโอ๊กโอ๊กโอ๊กถอยโอ๊กโอ๊กไอโอ๊กโอ๊ก
พี่
โอ๊ก ไอโอ๊ก บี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 
เรียกมึงก็พูดดิ มีอะไรหรอก
ให้มันนอนเรียกมันไม่ยอมลุกอ่ะโอ๊กไอโอ๊ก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 พอโอ๊กพอพอโอ๊ก
ใส่ทำไมพี่เสี่ยวกับพี่วอใส่ทำไม
โทษทีไม่หล่นไปหมดแล้ว เฮ้ยเฮียจะเข้าไปแตะแม่งมีเงาอีก
เป็นไงบ้าง
โอ๊ก ไอโอ๊กไม่เล่นแล้วโอ๊ก
ไม่มีคนเฝ้าของเนี่ย
เฮ้ย โอ๊ก ไอโอ๊กไอโอ๊กเอาไอ้เหี้ยไอโอ๊กเอาเลยโอ๊ก โอ๊ก ลุกเฮ้ย ไอ โอ๊ก โอ๊ก เฮ้ย โอ๊กไอโอ๊ก บี บี เอามาก่อนเลยเร็วเข้ามาก่อนไอโอ๊กไม่รู้
ไม่พี่ล็อกทำไมเนี่ย
ไม่ได้ร้อง
ช่องคนเป็นผีคนเป็นผี อ๋อ
เฮ้ยไม่มียอมลุก
ทุกคนไปช่องคนเป็นผีคนเป็นผีช่องคนเป็นผี ปิดไลฟ์ก่อน โอ๊ะ
ไอ้เหี้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยปลุกตั้งนานไม่ลุก ลงมา
ไม่กินเหรอ
ไอ้โอ๊คไปแดงเขา
โอ้ย
ไปดีกว่า
นี่
ไปดีกว่า ไปดีกว่า
โอ๊กลงลงเร็ว
พ่อของพี่อะ เมื่อกี้ไปดีกว่า
ล็อกเหรอเมื่อกี้
ล็อกนี่ไง
เอาใครล็อกอ่ะ
ไม่รู้เสียบไม้ไว้เนี่ย
เป็นไงเอา
อ้วก
ฮะ
จะอ้วก
ก็กูบอกแล้วทะลึ่ง เป็นไง
จะอ้วกอะไรเงี้ย
ดูดิ เป็นไง
เหมือนคนตบเหมือนลูบหัวแบบ อย่างเงี้ย
เอาไอ้เหี้ยซึมเลยลงมา ลง ก็มาซะขี้หามเลยเอา เก็บของขึ้นไปดีเก็บของขึ้นไปดี ดับนี่เลยดับเทียน ยังโอมไม่ใช่ยังโอมนะเป็นไงอะครับเป็นไง เอาเก็บกระติกขึ้นเขา เอาใส่สินด้วยใส่สินด้วยทุกคน ไม่ไหวนะครับนะไม่ไหวนะ ไม่มีแล้วเงาก็หายไปแล้วด้วยโอ้
ฮะ
เงาก็หายไปแล้วด้วยไม่มีเงา
ไหนอะ กลับโกรธป่ะ เฮ้ย
เอ้ยอย่าไปเล่นนะเอาอีกแล้วไงเอาโอ้ย
อะไร
พอพี่เข้าไปหามึงมันมีเงามาฝางอ่ะ
ใช่เหรอ เหมือนคนเดินลูบหัวเนี่ย เฮ้ย
นี่มาอีกแล้วไอ้โอ๊กมาอีกแล้วเนี่ย
เนี่ย เนี่ย
รอบเลยจิบหายแล้วไง ไอ้โอ๊กวิ่งเร็วด้วยโอ๊ก ทุกคนเห็นเงาไหม ทุกคนเห็นเงาเฮ้ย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  เสียงอะไรวะ ได้ยินดิ แต่ที่รู้ว่าเงาแม่งลุกเบลอเลย เฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย นี่ตรงโรงนั้นอ่ะ
ทุกคนเห็นเงาไหม เห็นไหม
เนี่ย
เห็นไหม
ว้าย
เฮ้ย
โอ้โหอยู่กันหลายตอนจัด อยู่เยอะ
เฮ้ยแต่มีดวงเดียวที่วิ่งตลอดเลย
เนี่ย
เว้ย
เฮ้ย
ดูให้ดีนะทุกคนเห็นเงาไหมเห็นเงาไหมใครเห็นเงาท่านหนึ่งมาหน่อยเฮียไม่เห็นคอมเมนต์ทุกคนเลยนะครับนะ ไม่เห็นคอมเมนต์ทุกคนเลยโคตรน่ากลัวเลย เอาอีกแล้วไงไอ้โอ๊ค โอ๊ค
เหนื่อย
มึงนี่เดี๋ยวมึงนะมึงนะ หายไปแล้ว ไม่มีแล้วโอ๊ค
เหลือให้เฮีย
โอ้ย อ้าวนะครับทุกคน ไม่ไหวโอ้ย เอ้ย
ไหนวะ ไหนไม่เด้
นี่ไงมาเลยนี่ไงไอ้โอ๊ค วิ่งอยู่ตรงขามึงอะ
เดี๋ยวปะ
ไม่เอาแล้วทุกคนไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วนะครับนะ เฮ้ย
ทำไมทำอยู่แค่นั้นวะ
โอ้โหเฮียมึงทำเก่งไอ้โอ๊ค ทำเก่งกูเห็นมึงจ้องจะสับอย่างเดียว อะไรครับนะค่ำคืนนี้
ไหน เฮ้ย
เออเนี่ย โอ้ไม่เอาโอ้อย่าหยิบอย่าไปหยิบอย่าหยิบอย่าไปต้องของเขาไม่เอาไม่เอาไม่เอาแต่กูมองหาเงาอยู่แต่ไม่รู้ว่าเงาไปไหนแล้วไม่รู้
เนี่ย
มาอีกแล้ว เฮ้ยเอาเรื่อง เอาเรื่องนะครับนะ อ่ะ แค่นี้ดีกว่าโอ้โหแค่นี้ดีกว่าไม่เอาดีกว่า น่ากลัว
เออ
อ่ะมา
เฮียมันวิ่งนักหนา
ฮะ เออวิ่ง
เนี่ย
ก็เออไง แค่นี้ก่อน ดีไหม ไอสัตว์หน้าตา อ่ะครับนะเอาแค่นี้นะครับนะค่ำคืนนี้นะครับนะไม่ไหวจริงๆทุกคนไม่เฮ้ย
ไม่ไหว เนี่ย ไม่มีอะไร
โอ๊กมาอีกแล้วโอ๊กโอ๊กไปเถอะไปเถอะโอ๊ก ถ้าเราอยู่เขาก็เล่นไม่เลิกอ่ะกูว่าเด็ก เล่นไม่เลิกเออเล่นไม่เลิกแน่นอน
ไปก่อนนะ ไปก่อนนะเพื่อน
อ่ะครับนะ ค่ำคืนวันนี้นะครับนะ ขอแค่นี้ดีกว่านะทุกคนนะไม่ไหวจริงๆนะครับนะไม่ไหวจริงๆนะเอาไอ้เหี้ย
จะเอากลับไปตบสูตร ให้ไหม
แค่นี้นะครับนะทุกคนไม่ไหว เอาแค่นี้พอนะครับนะ
เราขอน้ำแดงนะ
แม่ โอ้วิ่งตัดหน้ามึงเมื่อกี้ ค่ำคืนวันนี้นะครับนะ นอนหลับฝันดีนะครับนะมีเงินใช้นะครับนะ
เนี่ย
เห็นแล้ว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 
เย้ เนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้เห็นแล้ว
เห็นใช่ไหม
นี่วนมึงไม่เลิกเนี่ยเอาวางเอาเขาไปวางเอาเขาไปวางเอาน้ำแดงเขาไปวางเอาน้ำแดงเขาไปวาง
โอ้ยเนี่ย